Toyota Land Cruiser สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถออฟโรดระดับตำนาน ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการความแกร่งทรงพลัง และเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยดีไซน์ที่ดุดันและความสามารถที่เหนือชั้นทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV อเนกประสงค์ที่สามารถลุยไปได้ทุกเส้นทาง ภายนอกของ Land Cruiser สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มีการออกแบบที่โดดเด่นมากขึ้น ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวที่เสริมความทันสมัย และกันชนหน้าที่ถูกออกแบบ ให้เหมาะสมกับการขับขี่ ทั้งในเมือง และออฟโรดตัวรถมีขนาดใหญ่ และแข็งแกร่งกว่ารุ่นก่อนพร้อมล้ออัลลอย ที่ได้รับการออกแบบใหม่ ให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน ด้านสมรรถนะรถรุ่นนี้มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และดีเซล รวมถึงระบบไฮบริดที่ให้กำลังและแรงบิดสูงในขณะที่ยัดสังคงรักษาความประหยัดน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้การขับขี่บนเส้นทางออฟโรดเป็นไปอย่างมั่นใจและสามารถลุยผ่านอุปสรรคต่างๆได้อย่างง่ายดายระบบกันสะเทือนแบบใหม่ ที่พัฒนาให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้ในเส้นทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารของ Land Cruiser สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้หรูหรา และกว้างขวางมากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูง เพื่อตอบโจทย์ ทั้งการใช้งานและความสะดวกสบายหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดายระบบเสียงระดับพรีเมียม ช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้เหนือระดับเบาะหนังที่ออกแบบมาเป็นพิเศษช่วยรองรับสรีระได้ดีทำให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างสบาย Land Cruiser สามร้อย ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง Toyota Safety Sense ซึ่งรวมเอาฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบตรวจจับมุมอับสายตาทำให้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการปกป้องตลอดการเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นไปอย่างง่ายดาย สำหรับการใช้งานในเมือง Land Cruiser สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้ขับขี่ง่ายขึ้นด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองได้ดีขึ้นทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่แคบเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารทำให้การเดินทางเงียบและสบายยิ่งขึ้นระบบช่วยจอดอัตโนมัติและเซ็นเซอร์รอบคันช่วยให้การเข้าจอดเป็นเรื่องง่ายแม้ในพื้นที่จำกัด ด้านความสามารถในการลุย Land Cruiser สามร้อย ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่สามารถขับผ่านเส้นทางงอที่ยากลำบากได้อย่างมั่นใจระบบ Multi Terrain Select ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับการตั้งค่าตามสภาพพื้นผิวที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นทรายโคลนหิมะหรือก้อนหินระบบ Crawl Control ช่วยให้การขับขี่บนเส้นทางที่มีความลาดชันหรือพื้นที่ขรุขระเป็นไปอย่างราบรื่นโดยไม่ต้องกุมคันเร่งและเบรกด้วยตนเอง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Land Cruiser สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบขับเคลื่อนที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ ในการช่วยยอเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ และการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาดระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ สิบ สปีด ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และให้สมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ระบบเบรกและช่วงล่างได้รับการพัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้น เพื่อรองรับทุกสภาพถนน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกล Land Cruiser สามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มีพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางรองรับการใช้งานทั้งการเดินทางท่องเที่ยวและการใช้งอ